ครับผม สวัสดีครับช่างทุกคนที่สนใจเรื่องจานดาวเทียมนะครับ ตัวผมจะมานำเสนอเรื่อง จานดาวเทียมของยี่ห้อ THAISAT นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นบิตนะครับ สามารถรับชมช่องหลายๆอย่าง มีทั้งช่องที่เป็นคีย์บิตเรา สามารถรับชมได้ครับ เพราะว่าเราเฮาเนี่ยสามารถบิดคีย์เข้าไปเบิ่งได้ แล้วก็มีช่องรายการหลายอย่างที่ให้เราเบิ่ง ก็แบบว่ามีช่อง3579โดยปกติ แล้วก็มีช่องมีเดียบูมถ้าเป็น receiver ทั่วไปมันก็สิเบิ่งบ่ได้ มันถ้าเป็นรุ่นบิตมันก็สามารถบิดคีย์เข้าไปเบิ่งได้ครับ แล้วก็สิมีช่อง RS Sport สามารถเบิ่งช่อง บอลลาลิกาสเปนที่เป็นเทปได้ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันก็สิเบิ่งบ่ได้เพราะว่า ตัวนี้มันจะเป็นตัวถอดรหัสตัวบิดคีย์ครับผมสุดยอดเลยครับรุ่นนี้ ถ้าเป็น ยี่ห้อพวก อย่างอื่นอย่างนี้ครับ มันก็สิเบิ่งบ่ได้ถ้าบ่แม่น IC รุ่น3329นะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้รองรับไว้ทุกอย่างครับ ทั้งตัวเข้ารหัสทั้งบ่แม่นเข้ารหัสรับได้เบิด กับตัว RS เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นช่องลาลิกาสเปนเวลาเบิ่งบอลแต่จะให้ดีถ้าจะเบิ่งแบบสดๆนะครับ ให้ใส่สั้นบล็อกนี่ครับ รุ่นนี้เลยครับที่เบิ่งแบบสดๆได้เลย หรือเบิ่งข้างหลังผมก็ได้ครับ จะเป็นตัวที่เบิ่ง ลาลิกาสเปนในแบบจุใจครับ ครับผมข้อดีก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีสวิตช์ปิดเปิดหน้าเครื่อง มีปุ่มกด มีตัวเลขให้ มีทุกอย่างให้ครบในตัวเดียวครับ ซึ่งราคานี่คุ้มค่ามากแล้วเราไปซื้อแล้วไว้ใส่งานเอง จะเฮ็ดได้หลายอย่างครับ เฮ็ดหยังก็ได้บิดคีย์เข้าไปก็ได้ เบิ่งช่องให้ทุกอย่างครับผมแล้วก็ผมสิแนะนำจานดาวเทียมตัวของ THAISAT ครับ ตัวจานดำนี่ จะเป็น จานดาวเทียมของ THAISAT สัญญาณนี่แฮงกว่าทุกยี่ห้อครับรับประกันโดยการติดของผมมาประสบการณ์ 3-4 ปีครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการ ยึดของน็อตหรือว่าการเก็บงานของเขาทุกอย่างที่ว่าเป็นการเชื่อมการหยังเรียบร้อยเป็นปกติของ THAISAT ครับ ครับผมแล้ว ยี่ห้อนี้จะเน้นคุณภาพเป็นหลักครับผม ซึ่งผมรับประกันโดยสองมือของผมสุดยอดเลยครับ THAISAT รุ่นนี้ดีแน่นอนครับลองใส่เบิงจะรู้สึกว่ามันดีดีครับ ครับผมสวัสดีครับ สุดยอดครับ